สวัสดีครับชาวไร่ชาวนาทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอุ๊ดร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้อาจจะพาชาวนามารู้จักเกี่ยวกับการดูแลรักษาต้นข้าวขนาดเล็กเกี่ยวกับการป้องกันที่ว่าที่ชาวนาเรียกกันว่าข้าวงอก นะข้าวงอกนี่เกิดจากอะไรปัญหาเราจะแก้ไขได้อย่างไรมีการป้องกันได้ไหมนะครับครับก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการรักษาและก็ป้องกันข้าวงอกตอนที่ข้าวต้นเล็กๆนะครับก็จะมาทับความเกี่ยวกับต้นข้าวนิดหนึ่งเรื่องการทำนานิดหนึ่งนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะครับกลางเดือนมิถุนายนปีหกห้านะครับซึ่งในระยะช่วงนี้นะครับก็คือตั้งแต่ช่วงใครที่ทำนาตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่สิบห้ามิถุนาจนถึง เดือนกรกฎาคมของทุกปีเราจะมีช่วงฤดูกาลหนึ่งปรากฏการณ์อยู่อย่างหนึ่งของประเทศไทยก็คือว่าช่วงฝนทิ้งช่วงนะเกี่ยวระยะฝนทิ้งช่วงฝนทิ้งช่วงก็คือว่าในระยะโดยประมาณนะครับโดยเฉลี่ยแล้วก็คือประมาณสิบห้ามิถุนายนจนถึงประมาณยี่สิบกรกฎาคมหนึ่งเดือนหรือถึงเดือนกรกฎาคมทั้งเดือนเลยเนี่ยอาจจะมีสภาวะฝนไม่ค่อยตก ตกก็ตกน้อยนะหรือเขาเรียกกันว่าฝนทิ้งช่วงนะครับในสภาวะแบบนี้นี่อากาศจะร้อนแล้วก็ไม่มีน้ำนะแต่ถ้าใครทำนาในระยะนี้นี่จะประสบปัญหากับข้าวงอก นะครับคำว่าข้าวงอกนี่คืออะไรนะครับสำหรับข้าวงอกก็คือหลังจากเราหว่านข้าวไปแล้วนี่ข้าวเริ่มแทงหน่อขึ้นมาหนึ่งเซนนะตั้งแต่หนึ่งเซนจนถึงข้าวความสูงประมาณสิบห้าเซนเลยนะครับมันจะมีศัตรูพืชอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าเพลี้ยไฟนะเพลี้ยไฟนี่มันจะทำการระบาดทำการกัดกินนะครับทำให้ข้าวนี่แห้งจากปลายใบแล้วจากขอบใบมาแล้วก็จะห่อข้าวเลยนะฮะสมมตินี่เป็นเป็นใบข้าวนะมันก็จะห่อข้าวแบบนี้ นะห่อข้าวจนแห้งเลยจากปลายใบลงมาเรื่อยๆนะครับแห้งจนบางชาวนาบางพื้นที่นี่เรียกว่าข้าวเป็นปลายดาบนะครับบางคนจะมองว่าเป็นข้าวแดงทั้งทุ่งเลยนะครับเพราะจากข้าวสีเขียวๆนี่มันจะเปลี่ยนเป็นแดงทั้งทุ่งเลยนะครับอันนี้ก็คือ ปรากฏการณ์ของ เพลี้ยไฟระบาดในช่วงฝนทิ้งช่วง นะครับเพราะว่าเพลี้ยไฟเนี่ยมันจะระบาด ในช่วงที่ว่าฝนไม่ตกนะความชื้นไม่ค่อยมีนะถ้าฝนตกบ่อยๆเนี่ยเพลี้ยไฟจะไม่ค่อยระบาดแต่ถ้าเกิดทิ้งช่วงกันนานๆระดับสิบวันสิบห้าวันนี่แล้วข้าวต้นเล็กๆอยู่นี่เพลี้ยไฟมันจะระบาดเพราะฉะนั้นระบาดนี่ ทุกปีนะเจอมาแทบจะทุกปีเลยนะครับผมทำทำคลิปแล้วก็ไปแก้ปัญหาแล้วก็ดูแลให้กับเกษตรกรชาวนาทุกปีเลยนะครับอาการเล็กอาการน้อยนะครับทีนี้เราจะมาแก้ปัญหาได้ยังไงกับอาการข้าวงอกตรงที่ว่านี้นะครับแต่เชื่อไหมว่าบางวันเนี่ยสิบ เราไม่ได้ไปดูนาเนี่ยประมาณนักสิบอ่าประมาณ สามสี่ วันนะฮะสิบไร่เนี่ยมันกินจนเหี้ยนหมดเลยนะครับถ้าวิธีการสังเกตนะครับหนึ่งข้าวแดงปลายใบแห้งสักนี่ถ้าใครมีแว่นขยายหรือว่าแว่นส่องพระนะฮะให้ไปคลี่ใบดูแล้วก็ส่องไปดูนะจะเจอตัวเพลี้ยไฟตัวเล็กๆเท่าปลายเข็ม สีเขียวกับสีดำนะสีเขียวกับสีดำ นะครับกินทำการกินอยู่ทำลายอยู่ข้างในเพราะตัวเพลี้ยไฟเนี่ยมันจะมากัดมาใช้วิธีการดูดน้ำเลี้ยงของต้นพืชในระยะที่เป็นใบอ่อนนะพอต้นใบแก่ๆต้นใหญ่ๆแล้วนี่มันกินเหมือนกันแต่มันกินแค่ปลายใบนิดหน่อยก็ไม่ทำความเสียหายกับข้าวมากแต่ถ้าเป็นต้นเล็กตั้งแต่หนึ่งเซนจนถึงสิบห้าเซนนี่ มันจะทำความเสียหายให้กับต้นข้าวอย่างแรงมันกินจนข้าวในแห้งตายเลยก็มีนะครับอันนี้ก็คือเพลี้ยไฟระบาดในนาข้าวช่วงข้าวหนึ่งเซนจนถึงข้าวสิบห้าเซนหรือชาวนาส่วนใหญ่เรียกว่าข้าวหัวงอกหรือข้าวแดงกันทั้งทุ่งเลยอันนี้แหละเขาเรียกว่าข้าวหัวงอกกันนะครับทีนี้ในมาดูวิธีการป้องกันและรักษานะครับซึ่งอาการข้าวหัวงอกนี้สามารถป้องกันได้แล้วก็ใครที่เป็นแล้วก็รักษาได้นะครับเรามาดูวิธีการป้องกันก่อนนะครับ นะครับตัวที่เราจะมาแนะนำสำหรับการป้องกันและรักษาในวันนี้ก็คือตัวยาโดบา นะครับโดบาเนี่ยก็คือเป็นตัว ป้องกันและรักษาก็คือว่ายังไม่เป็นเราสามารถฉีดป้องกันได้ หรือถ้าเป็นแล้วเราก็สามารถรักษาได้วันนี้ผมจะหาจะมาแนะนำในเรื่องของวิธีการป้องกันกันก่อนนะครับป้องกันกันก่อนว่าไม่อยากให้มันเกิดการระบาดเพราะถ้ามันเป็นแล้วนี่มันสร้างความเสียหายให้กับต้นข้าวเราแล้วก็ระยะเวลานี่มันก็จะยืด ช้าไปโดยเฉพาะใครที่ปลูกข้าวนาปรังอายุสั้นนะครับมันก็จะทำให้ ข้าวเติบโตไม่ทันช่วงของมันเองนะครับเพราะฉะนั้นวิธีป้องกันเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับ โดบาเนี่ยเป็นยากำจัดเพลี้ยไฟและเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในตัวเลยนะครับตัวโดบาตัวนี้นะครับอัตราเพียงน้อยนิดนะครับในการรักษาและป้องกันได้หนึ่งซองใช้ได้พื้นที่ สิบถึงสิบห้า ไร่ สิบถึงสิบห้า ไร่วิธีป้องกันนะครับเพื่อให้เกษตรกรประหยัดนี่เราจะใช้ยังไงนะครับสำหรับออย่างที่ผมบอกไปว่าเพลี้ยเพลี้ยไฟเนี่ยมันระบาดตั้งแต่ต้นข้าวเล็กๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ในการฉีดการคุมวัชพืชนะคุมวัชพืชในระยะการคุมเลนการคุมค่า เราสามารถใช้โดบานี่นะครับผสมเข้ากับยาคุมเลนได้เลยนะครับอย่างของที่ร้านเราคุมเลนยกตัวอย่างคือตัวกองหลังใช่ไหมครับ ชุดนี้จะเป็นกองหลังสามขวดไบโอเซฟเฟอร์หนึ่งขวดสำหรับพื้นที่สิบไร่ถึงสิบเอ็ดไร่เราสามารถผสมโดบาหนึ่งซองนะครับเพียงซองเดียวนะผสมไปพร้อมกับยาคุมเลนได้เลย นะครับอันนี้เป็นการป้องกันเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมีผลกระทบหรือว่าทำให้ประสิทธิภาพการคุมเลนนี่ลดลงไม่ลดลงนะครับเพราะว่าสารเคมีบางตัวนี่ ผสมไม่ได้เราก็จะไม่แนะนำแต่ตัวนี้นี่ผสมได้เลยเราก็จึงแนะนำเข้ามานะครับใช้โดบาผสมเข้ากับยากองหลังและไบโอเซฟเฟอร์ได้เลยเพื่อป้องกันอาการข้าวงอกหรือว่าเพลี้ยไฟระบาดตอนต้นข้าวเล็กนะครับนี่คือโดบานะครับ ทีนี้นอกจากเราจะผสมเข้ากับยา คุมเลนแล้วเราสามารถผสมเข้ากับยาคุมค่าได้ได้ด้วยนะอย่างชุดของเราเนี่ยยาคุมค่าตอนอายุข้าวตอน แปดถึงสิบ วันเนี่ยเราจะแนะนำตัวโจมาซอนบวกโพลีบีทบวกอวอนกาดเนี่ยเราสามารถเอาตัวโดบาเนี่ยไปผสมด้วยเลย นะเราเอาโดบาไปผสมด้วยเลยเพื่อที่ว่า ป้องกันและรักษาตัวเพลี้ยไฟหรืออาการข้าวงอกในระยะยาคุมฆ่าหญ้าเราผสมได้เลยนะอันนี้ในการผสมยานี่เกษตรกรชาวนาต้องเลือกยานิดหนึ่งนะแต่อันนี้ทางร้านไทยเจริญของผมอของเราเองได้ คัดเลือกมาแล้วว่าเป็นตัวยาฆ่าเพลี้ยไฟที่สามารถผสมเข้ากับยาคุมฆ่าหญ้าได้แล้วก็ผสมเข้ากับยาคุมเลนได้เลยเพื่อทำการป้องกันและรักษาโรคข้าวงอกเอ้ยอาการข้าวงอกของข้าวในระยะหนึ่งเซนถึงสิบห้าเซน นะครับโดยที่ไม่มีผลกระทบกับประสิทธิภาพของยาในการคุมเลนแล้วก็การคุมค่าเลยนะครับอันนี้คือโดบานะครับหนึ่งซองนี่สามารถใช้ได้ สิบถึงสิบห้า ไร่นะครับก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวนาด้วยนะครับว่าถ้ามีต้องการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟหรืออาการข้าวงอกในนาข้าวก็สามารถใช้โดบาในการผสมยาคุมเลนแล้วก็คุมค่าไปได้เลยนะครับครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเอาโดบาไป ใช้นะก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็สาขาไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขานะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปแนะนำโดบาไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ